หลังที่สองเอาเลยครับนี่ อุ้ย ยังว่าตายพร้อมครับ ผมขออนุญาต นี่ครับ ตัวนี้ใส่สวยๆเลยครับ ยังไงเลย ดูแล้วครับ เฮ้ย ใส่ไงอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ก็มาตามล่าปลาไหลเก่าครับผม หมายก็หม่องเก่าครับ นี่ เก่าแต่ย้ายหม่องซื่อๆครับ เที่ยวแรกใส่ทั้งฝุ่นนะครับ ฟังทั้งฝุ่น อันนี้สิมาลองคูนี่เบิ่งครับ เป็นได สำหรับเบ็ดกับเบ็ดโฟมคือเก่าครับ เบ็ดโฟมก็สิเอาเบ็ดโฟมม้วนเก่ามาใส่นำ แล้วก็เฮ็ดเป็นขวดน้ำนะครับ ใส่ขวดน้ำเลยที่นี่นะครับ สำหรับเหยื่อนะครับ เป็นตับไก่นะครับ เครื่องในไก่ มาลองเบิ่งมันเป็นจั่งใดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาไปลุยกันเลยครับผม มื้อเช้าจะมาลุ้นครับ สิเป็นจั่งใดบัดนี้ อ๋อ นี่ยุงหลายแฮงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ ชุดกันยุงผมนะครับ เป็นไงนะครับ นี่ครับผม หมวกอีโม่งสองชั้นนะครับ ผ้าแยงใส่กันยุงครับ ยุงหลายแฮง สู้ยุงบ่ไหวครับผม มื้อเช้าก็สิทรงนี่แหละครับ ยามยำ บ่ไหวครับ พูดละ ยุงหลายแฮงครับ อันนี้นะครับ สายสั้นๆนะครับ สายบ่ยาวแฮงนะครับ สายบ่ถึงแขนครับ ศอกกว่าๆนะครับ เอาหมุนย้อนลงนะครับ ครับ หลังแรก โอ้ยใส่ตรงข้ามกันนะครับจังหมดลงนะครับ ตรงข้ามกันเลยครับ มานี่นะครับไป เดี๋ยวอื่นเช้าจะมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวใส่มันแล้วกันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ในเวลายามเบ็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็ตี 5:30นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับผม คือ สุดก็คือเก่านะครับ สุดอวกาศนะครับ กันยุง ยุงหลายแฮงครับ บ่คือบ้านเฮานะครับ ยุงแถวนี้ มัน หลายจัดครับ เวลามันกัดมันหุ่มซะเลยนะครับ คือจั่งผึ้งนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ คือบ่ ใส่ไปซื้อเลยเหรอ โอ้ คือเก่าครับ คือบ่ล่ะ สองหลังเงียบครับ ปากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งนะครับ คือบ่ หกแฮงครับ โอ้ บ่มีนะครับ คือบ่ เอาแล้วครับ หลังนี้มีโตนะครับ แต่ว่าโตบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ นี่นะครับ 3-4 โตก็โอเคครับ ส่ำนี้ เฮ้ยผม แต้มแรกก็แล้ว ลุ้นกันต่อครับ
มาอีกแล้วครับผมแต้มนึง ใส่เดียวกันนะครับ นี่ครับ ใส่เดียวกันเลยครับผม นะครับลุ้นกันต่อครับผม ขวดนี่หัวปักเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันบ้างครับมีโตอยู่ ตั้งกล้องหกแล้วครับตั้งกล้องยาก ปลาคอนะครับ วางเอียนครับ นี่นะครับ ปลาคอนะครับ เหยื่อตับไก่นะครับผม <laughs> โอเคครับลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดโฟมนะครับ ผมเอามัดไว้กับหญ้านะครับผม มีโตนะครับ เอาขึ้นไว้เบิ่งครับ เห็นนะครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาจากหน่อยนะครับ แต่ว่าใหญ่แห้งครับผม3 แต้มนะครับยันครับ ลุ้นกันต่อครับผม เอาอีกแล้วครับ ถือตรงข้ามกันเลยนะครับกับตัวหันครับ ตัวนี้ตัวน้อยนะครับ4 แต้มนะครับ ลุ้นต่อครับผม เลี้ยงอะไร ปลาคอครับ ตัวเศร้านิ้วซี่นี่แหละโอ้
โฟมหายนะครับ หนูกัดครับผม เห็นแต่เศษ ไอ้ตัวเอียนบ่ลากหนีครับผมมันของก่อนนะครับ หนูมากัดโฟมครับ ไปครับ แถวนี้เบิดแล้วนะครับ แต่ว่านี่มันใส่มาสุดนี่ ปล่อยว่าได้ครับหก ที่เหลือผมก็เลยไปใส่น้ำฝุ่นนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันนะครับผม ไป มาครับรุ่นกันต่อครับผม ที่เป็นจังไง เคยอยู่ฟังทางนี้ คือบ่ล่ะ เงียบครับ ตรงนี้ หลังที่สองเอาเลยครับนี่ อุ้ยยังว่าตายพ่อครับ ผมขออนุญาต เอาขึ้นก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยความขาดนะครับ รุดเบ็ดรุดเบ็ดครับรุดเบ็ด รุดเบ็ดแล้ว เดี๋ยวถุงกันครับ โอ้รุดเบ็ดพอดีครับมาขึ้นมาได้นี่ นั่นเอ้ยเรียบร้อยครับ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ ยังบ่ตายครับ ลากขึ้นมาเลยรุดเบ็ดพอดีนะครับ ใส่เราเบ็ดเลย โอ้โชคดีครับ นี่ครับ ใส่สวยนะครับ ลากขึ้นมาแล้วรุดเบ็ดพอดีครับผมดีนะขึ้นมาฟังก่อนนะครับ ครับผมลุ้นกันต่อ เป็นตึงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นมาครับซิมิโต มีโตนะครับอันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ใส่สวยๆเลยครับ ยังไงเลย ดูแล้วครับเฮ้ย ใส่ไงอีกแล้วครับผม ไปครับลุ้นกันต่อ เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นบ้างครับยังมีโตอยู่วะ มันไปหรอ เดี๋ยว ต้องยากกล้องก็ได้ มาอีกแล้วครับผม นี่ครับต่อกันเลยเลี้ยงหลังเลยครับสองหลังเลย ใส่สวยกันครับ ตัวนี้น้อยกว่าจากน้อยนะครับ นี่ครับมันๆครับมือนี่โอ้ย หลายแต้มนะครับ รุ่นต่อผม สายตึงนะครับเนี่ย อ๋อ โอ้ยปลาเป็นตึง แนวมาเป็นหนึ่งตึงนะครับ บ่มีตัวครับ โอเคครับ ยามเสร็จเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านนะครับเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับยุงลายแห้ง เบิ่งรถครับเบิ่งแต่ต่อมผมนี่ ลายว่าลาย กัดอีก ลายแห้งครับยุงครับ นะครับ โอเคครับตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานกันครับผม เชื่อจากแต้มนะครับ นะครับ นี่แล้วครับ มื้อนี้ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนึงยังบ่ตายนะครับเสร็จแล้ว นี่ครับ มนเบ็ดหลุดเลยครับนี่ สายขาดครับ ลากขึ้นมาหอดฟัง สายขาดพอดีครับนี่ โอ้ดีนะบ่ขาดก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนับแต้มเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้งามๆครับ หก เจ็ด แปด ยันใน8ตัวนะครับปลาคอ2ตัวครับผม ตัวนี้ใส่งามๆครับปลาคอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุ้นกันต่อครับผมสิพาไปหาหยังนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม